สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
Cat นั้นสำคัญไฉน การถอดหรือทะลวง Catalytic Converter ออกเพื่อหวังให้รถแรงขึ้น ถือว่าเป็นการได้ไม่คุ้มเสียนะครับ เพราะรถของท่านนะครับจะปล่อยมลพิษที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต และทำลายสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ Cat ชื่อติดหูที่คนไทยเราเรียกกันนะครับผม เครื่องฟอกไอเสียเชิงเร่งปฏิกิริยาที่มีชื่อเต็มว่า Catalytic Converter เป็นอุปกรณ์สำหรับกำจัดลดปริมาณมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ก่อนปล่อยออกสู่บรรยากาศ โดย Catalytic Converter จะทำหน้าที่เปลี่ยนไอเสีย 3 ชนิดได้แก่ สารไฮโดรคาร์บอน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ และก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ โดยใช้ความร้อนจากไอเสียนะครับที่มาจากห้องเผาไหม้ทำปฏิกิริยาเคมีรีดักชันและออกซิเดชันให้เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน ออกซิเจน และไอน้ำ ความเป็นมาของ Cat นะครับ เกิดจากการเก็บข้อมูลของสหรัฐอเมริกาพบว่ารถยนต์ที่ผลิตก่อนปี พ.ศ. 2509 ค่าเฉลี่ยรถยนต์ที่วิ่งในระยะทาง 1 ไมล์หรือประมาณ 1.6 กิโลเมตร ปล่อยมลพิษหรือก๊าซพิษออกสู่บรรยากาศหลายชนิด เช่น ไอน้ำมันที่เผาไหม้ไม่หมด หรือสารไฮโดรคาร์บอนถูกปล่อยออกมาปริมาณ 10.6 กรัม ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ประมาณ 84 กรัม ก๊าซในกลุ่มไนโตรเจนออกไซด์ประมาณ 4.1 กรัม ทำให้หน่วยงานของรัฐของสหรัฐอเมริกานะครับ ออกมากดดันให้ผู้ผลิตรถยนต์ต้องติดตั้งเครื่องฟอกไอเสียในรถยนต์ทุกคัน รถยนต์ที่ผลิตพร้อมติดตั้งเครื่องฟอกไอเสีย มีจำหน่ายเป็นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2518 โดยขณะนั้นนะครับเป็นเครื่องฟอกแบบ 2 ทางและสามารถลดมลพิษได้เฉพาะสารประกอบไฮโดรคาร์บอนกับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับจึงพัฒนาให้สามารถลดก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ได้ด้วยนะครับ ในช่วงปลายทศวรรษที่ 70 ทั้งนี้นะครับสหรัฐอเมริกาได้ออกกฎหมายให้รถยนต์ทุกคันนะครับติดตั้งอุปกรณ์บำบัดมลพิษจากท่อไอเสียในปี พ.ศ. 2517 ในปีต่อมานะครับญี่ปุ่นก็ออกกฎหมายบังคับให้รถยนต์ติดตั้งอุปกรณ์บำบัดไอเสีย ส่วนประเทศไทยนะครับได้ออกกฎหมายบังคับให้รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินต้องติดตั้งอุปกรณ์บำบัดไอเสียในปี พ.ศ. 2535 และมีผลบังคับใช้ในปีต่อมาครับ อายุการใช้งานของ cat นะครับ ในปัจจุบันนะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ส่วนใหญ่นะครับมากกว่า 1.5 แสนกิโลเมตร เนื่องจากเทคโนโลยีของระบบจ่ายน้ำมันนะครับ ระบบจุดระเบิดที่แม่นยำมากขึ้น ส่งผลให้ได้การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ และก็ส่งผลให้ catalytic converter มีอายุการใช้งานยืนยาวมากขึ้นนะครับ เทคนิคที่ควรรู้ จะรู้ได้อย่างไรครับว่า cat นั้นเสื่อมสภาพแล้ว โดยให้สังเกตเมื่อเสื่อมสภาพนะครับกลิ่นไอเสียของรถจะเหม็นมากกว่าปกติ จนแสบจมูก และเมื่อตรวจสภาพรถประจำปี ค่า CO นะครับจะสูงมากเกินกว่าปกติครับ cat เสื่อมสภาพได้มาจาก 2 สาเหตุนะครับ 1. เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน กล่าวคือ เมื่อใช้งานเครื่องยนต์เกิน 1.5 แสนกิโลเมตรขึ้นไป ลักษณะจะคงรูปทางกายภาพเดิมๆนะครับ ไม่ตัน ไม่แตก ไม่หัก แต่สารเคลือบที่ทำให้ปฏิกิริยากับไอเสียเสื่อมลง ประสิทธิภาพการลดไอเสียก็ลดลงเช่นกันครับ 2. เสื่อมสภาพจากการเผาไหม้ที่ผิดปกติ เช่น รถติดแก๊ส ความร้อนจากห้องเผาไหม้ที่สูงเกินกว่าที่ตัว Catalytic Converter นะครับจะรับได้ มันก็จะละลายจนกลายเป็นก้อนและแตกในที่สุดครับ คำถามที่ว่า Catalytic Converter ตันได้ไหม สำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่มีวันตันจากการใช้งานปกติครับ จะมีก็แค่การเสื่อมสภาพ ส่วนในรถเครื่องยนต์ดีเซล จะมีเขม่ามาเกาะตามรังผึ้งเมื่ออายุการใช้งานเกิน 1.5 แสนกิโลเมตร แต่ก็ไม่ถึงกับตันครับ สาเหตุที่ร้านท่อไอเสียนะครับ ชอบเชียร์ให้ตัด Catalytic Converter ออก ด้วยสารพัดเหตุผล เพราะ Catalytic Converter นะครับที่ตัดออกสามารถนำไปขายได้ราคาดีครับ การถอดหรือทะลวง Catalytic Converter ออกเพื่อหวังให้รถแรงขึ้น ถือเป็นการได้ไม่คุ้มเสียนะครับ เพราะอาจจะได้ความแรงจากการคายไอเสียได้เร็วขึ้นแค่นิดหน่อย แต่ในรถยนต์บางรุ่นนะครับ อาจไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำแต่รถของท่านจะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้น พร้อมปล่อยมลพิษที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและทำลายสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ เมื่อ Catalytic Converter เสื่อมสภาพเสียหายจะทำอย่างไร 1. หากมีทุนทรัพย์มากพอก็สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ แต่ก็จะมีราคาสูงหลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียวครับ 2. หาของมือสองตามเชียงกงราคาถูก มาใช้ทดแทนกันก็ได้ครับ แต่อายุการใช้งานก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับ 3. ใช้หม้อพักแทนซึ่งมีหลายรูปแบบหลายสูตร แต่ก็ต้องทำใจว่ารถของท่านจะปล่อยมลพิษให้กับโลกใบนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ